Morning Good morning เช้านี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่สมุยนะ
สมุย
คะ เอ่อเดี๋ยวทริปนี้นะคะ เราจะไปพักสองโรงแรม คือโรงแรมศาลาสมุย แล้วก็ Six Senses สมุยนะคะ เย่
เย่
เมื่อกี้นี้เราไปที่ lounge ของ Bangkok Airways มานะคะ บรรยากาศเหมือนห้องสอบมากเลย
เลิศเลยวัน social distance มากโคตร distance เลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ นั่งหันหน้าไปทางเดียวกัน แล้วมีโต๊ะอยู่ข้างหน้าหนึ่งอันเหมือนห้องสอบเดีย
สอบ ไม่มีครูไม่มีกระดานนึกว่าต้องทำข้อสอบ
แล้วเงียบมากเลย <laughs> โอเค
เงียบมากเลย
บรรยากาศสยองขวัญมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปพบกันที่สมุย สมุยและเร็วมากเลย ห้านาทีก็มาถึงโรงแรมแล้ว
แบบ
Welcome drink มามะพร้าว Room tour ห้อง นี่คือห้องเรียกว่าอะไรอะ
Ocean
Ocean
Front Pool Suite
Front Pool Suite
ใช่ อันนี้เราอยู่ชั้นสาม
อยู่ชั้นสาม ห้องใหญ่กว่าที่คิด โซนนี้เป็นโซนเตียงนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะมี โซนนั่งเล่น ในกล้องนี้มันดูเหมือนเล็กนะ แต่จริงๆมันใหญ่ แล้วก็ โซนนี้ก็จะมีโซนอ่างอาบน้ำ มันเหมือนเป็นคล้ายๆกับเหมือนสองห้องต่อกันเนาะนี่มองไปทางนู้น เป็นห้องนั่งเล่น นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่เป็นที่แต่งตัว ตรงนี้มีอ่างด้วย เดี๋ยวมาเล่น inspiration ของที่นี่จะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องพระจันทร์นะคะ จะเป็นโค้งๆ สไตล์ moon นู้นนี้อะไรต่างๆ ก็จะเป็นโค้งๆ มี art มีอะไรเยอะๆ ก็สวยค่ะ บริษัทออนเนียน บริษัทนี้ออกแบบสวยชอบ จริงๆรู้จักที่นี่ได้เพราะว่าติดตามบริษัท ที่ออกแบบที่นี่นะคะ <laughs> แต่ตอนหลังก็ฮิตมาก มีคนถ่ายรูปเยอะ คนถ่ายรูปเยอะ สระว่ายน้ำก็ใหญ่ สระว่ายน้ำใหญ่แบบ ใหญ่อะอืมมันไม่ได้เป็นแค่เอาตัวลงไปแช่ ถ้ามีสระว่ายน้ำใหญ่เท่านี้ขนาดนี้ที่เท่าที่ที่บ้านก็โอเคนะคุณเอิง ถ้าที่บ้านมีสระเท่านี้ แล้วก็เดินลงไปง่ายๆอย่างเงี้ย เล่นได้ สบายเลย ก็เดี๋ยวเราอยู่ที่นี่แค่คืนเดียวนะคะ ต้อง เล่นถ่ายรูปให้คุ้ม <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ Six Senses แล้ว ตอนแรกจะไม่ได้มาพักที่ แต่ว่าพี่โอ๊ตพี่วูดดี้บอกว่าที่นี่อาหารอร่อย ก็เลย ก็เลยมาตาม <laughs> ตามมาซะเลย <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไปแล้ว
Wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light.
ตอนนี้นะคะเราก็มา lunch กันที่เดอะเต็นท์ค่ะ กี่สั่ง Asian bowl ไปพี่เอิงสั่งเบอร์เกอร์ไป
ได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินพิซซ่านะคะ ตรงนี้ติดทะเลด้วยข้างหน้าเป็นทะเล ตรงนั้น พร้อมกิน
เออ
เย้
ละเป็นไงบ้างคะ
ก็ เปรี้ยวๆรสชาติใส่คนผอมกิน
หอมหอมกินเหรอ
สงสัยเป็นคนใกล้เป็นคนผอมแล้วแหละ
อืมสงสัย โอเคนะบ๊ายบาย
นี่นี่นี่เดี๋ยว กินอันนี้ต่อ ก็ไม่เป็นคนผอมแล้ว
อันนี้ไม่ผอม
And you can't put up a fight in the misty light. Try to live another day like the mothers of Brazil find their way. We're all on our own, but you're the most beautiful I've ever known. You're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light.
ดูสปาเสร็จแล้ว ทางนี้ ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะถ่ายรูปกับทางเดินสีชมพูมันอยู่ข้างๆสปานะคะ โอเค ตอนนี้เรามาทัวร์โซน การ์เด้น วิวเขาแบบสไตล์เจมส์เทอร์เรลมากข้างหลัง มองเห็นท้องฟ้าอะไรแบบนี้ เดี๋ยว พักก่อนร้อนมากจะขึ้นไปนอนเล่นที่ห้องแล้ว ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย กลับห้องกันนะคะ อากาศร้อนมากตอนนี้เที่ยงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นที่ห้องก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึง ตรงนี้เป็นโซนสระว่ายน้ำ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเล่น ตอนนี้ร้อนเกินไป ห้องอาหารอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างที่นี่เขาจะเป็นโค้งๆหมดเลย inspiration มาจากมูน มีมูลชนิดต่างๆ กลมๆ แล้วก็โค้งๆ ทางขึ้นห้องเราตรงนี้ ไอ้อาร์ชอาร์ชนี่ก็น่ารักดี เราขึ้นลิฟต์เลยไหม
อืม
เราอยู่ชั้นสามนะคะ ตามมาห้องชั้นสาม สามศูนย์เจ็ด คุณนางเอาไอ้นั่นมาป่ะ
นะ
ไอ้การ์ดอะ
ได้เดี๋ยวก็ละไม่มีก็เข้าไม่ได้ครับ
ถ้าจริง เปิดเลย เว้ย เฮ้ยใครชั่ว เย็นมาก ใครชั่ว เกือบตาย ร้อนเกือบตาย เกือบตายแล้ว ใช่ค่ะ โอ้ย ร้อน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 
รอรอ
เดี๋ยวเราอาบเราจะอาบน้ำหรือว่าเราจะว่ายน้ำ เอาอะไรดี อาบน้ำหรือว่ายน้ำเดี๋ยวจะมารีวิวโรงแรมนะคะ Sala Samui Chaweng Beach นะคะ เราอยู่ที่ห้อง Ocean Front One Bedroom Pool Suite ค่ะ นี่ห้องเรา คือมันเหมือนใหญ่กว่าที่เห็นในรูปนะ เพราะห้องนี้มันเหมือนมีแบบเหมือนโค้งๆมีอาร์ชอันเนี้ยสองอัน ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น ฝั่งอาร์ชด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็สระว่ายน้ำก็ค่อนข้างใหญ่ ประมาณแบบว่าสิบเมตรอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ใหญ่เลย
ใหญ่เลย
ยาวดีว่ายน้ำเล่น
ยาวดีใช่ว่ายเล่นได้ ก็โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างประทับใจนะคะ เพราะว่าสวย ออกแบบได้ดี <laughs> มีมุมถ่ายรูปเยอะ ถ้าเกิดสาวๆมาก็น่าจะชอบ มีมุมให้ instagram เพียบเลย ก็แนะนำถ้าเกิดใครอยากมาถือโรงแรมที่ดี แนะนำเพื่อนได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกินไอ้นี่ด้วยใช่ไหมไอ้ที่เป็น floating breakfast อะ
ใช่ Floating breakfast ไว้มารีวิวอีกที
ใช่ เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งฝนตก
สวัสดีค่ะคุณมิกกี้
Good morning ค่ะ วันนี้เราจะมากิน floating breakfast กันนะคะ
เลิศเลยค่ะ
คือมันก็มีความ stable นิดหน่อยเหมือนกันนะไอเนี้ย
เออ
<laughs> แต่ว่าน้ำมันหนาวอ่ะ
น้ำมันหนาวโถ
ใช่ นี่เชิญชมอาหารค่ะ
ค่ะได้เลย ได้เลยนะฮะมีเบเกอรี่เล็กน้อยมี
นี่ นี่หมุนหมุนหมุนอ๋อเหมือนโต๊ะกลม แนวโต๊ะกลม
ผลไม้นะฮะมี full breakfast แล้วก็มี smash avocado toast and eggs
โอเคค่ะ
ค่ะ
กินกัน
บ๊ายบาย
อาหารเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่มีอะไรขัดขวางการกินของพวกเราได้ แม้กระทั่งการอยู่ในน้ำ ดีด้วยเพราะจะได้ว่ายน้ำต่อเลย <laughs>
แบบ
มีคนเขาบอกว่าส่วนมากต้องไปกินบนบกเพราะว่าไม่ stable แต่ว่า สามารถกินได้นะคะ เนาะ
ได้ทำได้